สวัสดีค่ะ นี่คือเห็ดถั่วที่เก็บมาวันนี้ วันนี้คือวันศุกร์ที่จำไม่ได้แล้วว่า 27 หรือ 28 ค่ะ จะให้ดูนี่ อันนี้เป็นถุงเห็ด เศษขาเห็ดที่ขูดเมื่อวานเนี่ยค่ะ แล้วมันก็จะมีดอกเห็ดที่เป็นสีดำแล้ว คือมันจะเป็นหมึกแล้วดูค่ะ แค่ดอกเดียวนะเนี่ย หมึกเต็มแผ่นนี้เลย เนี่ย แค่ดอกนี้ดอกเดียว ซึม นี่เป็นหมึกจากดอกเห็ดดอกเดียวค่ะ เป็นสีดำเลย แต่ในกล้องนี้อาจจะมองเห็นไม่ชัด เนี่ยค่ะ เนี่ย เป็นสีดำแบบนี้เลย โอ้โห มิน่าสมัยก่อนเขาถึงนำไปใช้เป็นหมึก จะขูดใส่เนี้ย จะเอาไปให้เพื่อนที่เดินป่าด้วยกันค่ะ ให้เขา คือที่ดูมาเห็ดถั่ว เห็นคนฝรั่งเขาเอาปลูกไว้ตรงสนามหญ้าหน้าบ้านนะคะ เห็ดก็ขึ้นมา วันนี้อุณหภูมิเกือบ 80 พรุ่งนี้ 80 อาทิตย์นี้ตลอด 8 วันค่ะ อุณหภูมิสูง เหมาะมากที่เห็ดจะโผล่ 9 ชั่วโมง <laughs> นี่บ่าย 2 แล้ว ถ้าเป็นดอกแก่ๆ ค่ะ ป่านเนี้ยกลีบดอกหลุดแล้ว เนี่ย อันเนี้ยที่แก่สุดวันนี้เห็นไหมคะ 9 ชั่วโมงก็ยังไม่บานนัก ถ้าอากาศร้อนๆ ถ้าเก็บดอกขนาดนี้มาตั้งแต่เช้า ตอนนี้จะบานแล้วก็ดำ มีน้องคนหนึ่งเขียนถามเข้ามาว่า ถามทีเถอะพี่ พี่ไปเก็บเห็ดตี 4 กว่าเนี่ย พี่ไม่กลัวอันตรายเหรอ กลัวค่ะ ถึงได้เอาหมาไปด้วย แต่มันปลอดภัย มันปลอดภัยนะคะ ตรงจุดนี้ มันคือคนถ้าไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ ถ้าดูแต่ในวิดีโอ เหมือนมันน่ากลัวนะคะ แต่มันไม่น่ากลัว แต่ก็ไม่ประมาทไว้ดีกว่า ถึงได้เอาหมาไปด้วย อย่างน้อยหมายังช่วยเห่า แล้วจะมีตำรวจค่ะ ขับรถวนไปวนมาอยู่เรื่อย แต่ก็ไม่ประมาทนะคะ คนเราไม่ประมาทดีกว่า ที่ไม่ไปเก็บ คือที่ไปเก็บเห็ดตอนเช้าเนี่ย แรกสุดนั้น ที่ไปเช้ามืดเลยนะคะ เพราะ ช่วงนั้นมันไม่มีคน แล้วก็คิดว่ามันปลอดเชื้อไวรัส นั่นคือจุดประสงค์แรกค่ะที่ไปตั้งแต่เช้า ทีนี้พอเก็บไปเก็บมา มันมีความรู้สึกว่าไปเช้ามืดน่ะ มันเงียบ เงียบแล้วก็ทำคลิปได้สบาย ไม่ต้องรีบค่ะ แล้วก็มันไม่มีคน จากนั้นมาก็เลยไปแต่เช้าเลย แล้วก็เอาหมาไปเป็นเพื่อนค่ะ ถ้าหากสักประมาณตี 5 เนี่ย กล้าที่จะไปคนเดียว เพราะทุกวันนี้ตี 5 อย่างพรุ่งนี้ตี 5:27 พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้ว ทุกวันนี้ตี 5 ก็สว่างเร็วค่ะ ก็เลยออกไปเก็บเห็ดตอนเช้ามืดแบบนั้น มันปลอดภัยค่ะ ถึงแม้ตอนนี้ช่วงเนี้ย ยิ่งอากาศร้อนเนี่ย ในสวนมันจะมีคนนั่งอยู่ ไม่น่าเชื่อค่ะ ตี 4 ตี 5 ยังไม่กลับบ้านเลย เมื่อก่อนไม่เคยลงไปสวนตี 4 ตี 5 ไม่เคยนะคะ เคยแต่ลงไปสวนตอน คือกลับมาจากป่าเห็ด มาจากป่า ถึงที่นี่ก็เที่ยงคืนอย่างเงี้ยค่ะ เที่ยงคืนแล้วก็เดินเลยเข้าไปในสวน มันก็จะมีคนนั่งอยู่ในสวนค่ะ ถึงตี 1 ตี 2 ยิ่งช่วงอากาศร้อนๆ นะคะ เขาจะนั่งอยู่ในสวน อย่างที่เคยทำคลิปให้ชม มันจะมีม้าไม้ทั้งแบบนั่งและแบบนอนนะ คนเขาก็จะอยู่ในสวนนั่นนะคะ แต่คราวนี้ตอนเนี้ยตั้งแต่ลงไปตี 4 ถึงได้รู้ว่าพออากาศร้อน มันจะมีคนนั่งเตลิดไปถึงตี 4 ตี 5 ในสวน แล้วในสวนน่ะ ในสวนนะคะ โดยเฉพาะสวนที่เป็นเหมือนกับที่คนไปนั่งเล่นแบบนี้ค่ะ มันจะมีหลายแห่งในนิวยอร์กซิตี้เนี่ย มันจะมีคนมักง่ายเยอะมาก ไปนั่งเล่นแล้วอยู่ดึกๆ ดื่นๆ ขี้เกียจไปห้องน้ำค่ะ มีนะคะ แล้วก็พวกขวดน้ำอัดลม กระป๋องน้ำอัดลม เครื่องดื่ม นั่งตรงไหนก็วางไว้ตรงนั้น ทั้งถุงกระดาษ ทั้งถุงพลาสติก คือคนที่ไม่มีวินัย พวกเนี้ยคือพวกบ่อนทำลายค่ะ อยู่ที่ไหนก็ทำลายสภาพแวดล้อมทุกแห่ง เนี่ยอย่างเห็ดนี่ก็เหมือนกัน เจอก็ไปเขี่ยเล่น แต่แปลกนะ ตอนที่เจอเป็นพันๆ ดอกอะค่ะ เป็นพันๆ ดอก เขาไม่ไปเขี่ยเล่นนะ แต่ว่าช่วงเป็นพันๆ ดอกนั้นมันเป็นช่วงใบไม้จะเปลี่ยนสีแล้วค่ะ อากาศมันเริ่มเย็นแล้ว คนก็ไม่ไปนั่งในสวนนานไงคะ แต่ว่าช่วงเนี้ยอากาศมันอุ่น คนก็เข้าไปนั่งในสวน แล้วนั่งนาน ดอกสวยๆ วันนี้ น้ำนี้ก็เอาไปรดต้นไม้ ผักในกระถางงามมากๆเลย แม้กระทั่งว่านหางจระเข้ เขาบอกว่าว่านหางจระเข้ไม่ต้องการปุ๋ย อย่าใส่ปุ๋ย เพราะว่าถ้าใส่ปุ๋ยแล้วหางจระเข้จะตาย ก็เชื่อค่ะ แต่คราวนี้เนี่ยพอเก็บเห็ดถั่วมาเนี่ยค่ะ แล้วน้ำแรกเนี่ยเสียดายก็เอาไปรด แล้วก็รดในเทลงในกระถางหางจระเข้ด้วยแต่ไม่มากนะคะ เพราะว่าหางจระเข้เป็นพืชทะเลทราย จะไม่ชอบน้ำมาก เขาก็ไม่ตายยิ่งงามซะด้วยซ้ำงามงามค่ะ เนี่ยถ้าจำไม่ได้ประมาณ28 ดอกมั้งคะวันนี้ เป็นเห็ดที่อร่อยจริงๆ เห็ดถั่วเนี่ยถ้าต้มแช่ในช่องธรรมดาของตู้เย็นเนี่ยถ้าไม่ใส่เกลือบูดเร็วมากค่ะดูสวย ดูไปก็เหมือนเห็ดละโงกเนาะ เห็ดโคนบ้านเรานะเห็ดปลวกนะไม่รู้ว่าเก็บมาแล้ว ต้องรีบล้างรีบแกงหรือเปล่าคะถ้าเห็ดนี้ต้องรีบนะ นั่นอีกเห็ดฮันนี่มัชรูมค่ะ เก็บมาแล้วถ้าหากเอาแช่ตู้เย็นยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ต้มนะ เห็ดเน่าเร็วๆกินไปเถอะเห็ดนะคะ เป็นยา โดยเฉพาะเห็ดที่เกิดในป่านะเพราะยังไงยังไงป่าก็ปลอดสารอยู่แล้วค่ะ หมายถึงป่าธรรมชาตินะคะ นี่ ไม่ได้เก็บเห็ดหลากหลายให้ดู ได้เก็บเห็ดถั่วนี่แหละค่ะ ก็ได้ทำวิดีโอเห็ดถั่วเนี่ย ดีกว่าไม่มี แต่ผักน่ะเยอะ ผักต่างๆเยอะ อันนี้ตอนเก็บนะตอนหักนะดังโกะเลย เพราะเขาขาอยู่ลึก นี่ก็13 นาทีแล้วนะแตงโมที่ซื้อมาตั้งแต่โหหลายวันแล้วนะคะ ไม่ใช่5 วันแล้วเหรอ ยังไม่ได้ผ่าเลยไม่รู้ว่าจะเสียหรือเปล่าเนี่ย พูดถึงแตงโมแล้วพวกฝรั่งน่ะผ่าแตงโม น่าเกลียด น่าเกลียด เหมือนบนเครื่องบินก็เหมือนกันค่ะ มะม่วงเอย ผลไม้เอยที่เขาปอกเขาผ่าน่ะ <laughs> ดูไม่จืดเลย ไม่เหมือนของไทยเรา แต่ไม่รู้นะคะ สายการบินอื่นไม่เคย เคยแต่สายการบินต่างชาติเนี่ย ปอกหั่นผลไม้แย่มาก <laughs> ยิ่งเวลาไปงานที่ประเทศเนี้ย บ้านเมืองเนี้ย เขาชอบจัดปาร์ตี้ ผลไม้ที่หั่นดูไม่จืดเลย <laughs> เพื่อนพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูวิดีโอทำความสะอาดเห็ดเนี่ย คือรักกันจริงๆนะคะ ถ้าไม่รักกันจริงๆ คงไม่เข้ามา คงไม่เข้ามาดู คงไม่เข้ามาให้กำลังใจแน่ๆเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป สวัสดีค่ะ